มาริโอรีวิวนะครับ วันนี้เราอยู่โรงแรมที่
เอเซีย บีเอ็นบี Lacasita
ใช่ครับแต่วันนี้ผมจะให้น้องนะครับ เป็นคน
รีวิว
รีวิว เดี๋ยวตอนเราแบบแรกผมต้องใส่อันนี้ก่อนนะครับ เวลาเวลาเวลาเราถ่ายใช่ไหมครับ มันจะได้ถ่ายสะดวกขึ้น มันจะได้ไม่ต้องจับกับจับกล้องแล้วก็มันจะไปโดนมือไปที่กล้องผมนะ
อืม อ่า
มันจะได้ไม่โดนนะครับเอามาใส่ก่อน
โอเค
ครับ ผมรีวิวนะครับ อันนี้ตู้เสื้อผ้าครับ
วันนี้โอมจะมารีวิวนะครับโหตู้เสื้อผ้าเป็นไงครับ สวยไหมตู้เสื้อผ้า
มาแล้วนั้นเรื่องสุดไปตรงนี้
อืมวันนี้โอมมาอยู่ไหน
วันนี้
ชะอำ
ชะอำครับ แล้วนี่ดูกัน ดูต่อแต่ผมเปิดตู้เย็นให้ดู
อ่ะไปไปโอเคไปไปหนูไม่เปิดเลยเดี๋ยวแม่ถ่ายให้
น่าจะหิวแน่ เปิดตู้เย็นเปิดตู้เย็นน่าจะหิว
ครับ
มันดูใกล้ๆสิ
นี่ไงแม่ก็ไปดูใกล้ๆแล้วหนูก็ไปเลยหนูไปเปิดเลยเออแทนแทนแทนมี
ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มี
ตัวนี้ก็มีไม่มีอะไรตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
แล้วนั่นอะไรอะครับ
ที่ใส่ไข่
ที่ใส่ไข่ข้างบนมีอะไรเปล่าข้างบนอะ
ไม่มีอะไรครับ ก็ใส่ไข่ได้อยู่นะ แต่ที่นี่มันต้องใส่
อะไรไปรีวิวตรงไหนต่อดี ห้องน้ำไหม
รีวิว นี่ครับห้องน้ำของผมครับ นี่ โว้ แต่ผมน่าใช้ ไม่มีสบู่ครับ ไม่มีสบู่
อืม ไม่มีสบู่
เออ
ประตูเป็นประตูบานเลื่อนกระจกนะคะอ่ะค่อยๆค่อยๆเอออืมที่นอน ที่นอนนอนได้ยังนุ่มไหม
นุ่ม ทำไมไม่ต้องขึ้นมาถ่าย
อืม
ทุกคนว่ามีสระว่ายน้ำแต่ไม่มีนะ
อืม
ดูสิ ว่ามีสระว่ายน้ำแต่ไม่มีครับพาไปดูครับ
ไปดูไป พาไปดูสระว่ายน้ำ
นี่ครับ คิดว่าทุกคนมีสระว่ายน้ำหรือไม่มีสระว่ายน้ำนี่
อืม
นี่ครับ ป้าเขานั่งอยู่ตรงนู้นครับ
อืม ไหนป้า
นั่นนั่นอยู่ข้างๆต้นไม้นั่นน่ะ
อ๋อนั่งข้างข้างๆต้นไม้
คนใส่ชุดสีชมพูนั่นน่ะ
อืม <laughs> เป็นไง สระว่ายน้ำพร้อมจะไปว่ายน้ำหรือยัง
สวยนะ พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
อ่ะอ่ะ แม่ทุกคนคิดว่าลึกไหมครับ
ลึกไหมอ่ะ
ลึกหน่อยแต่ไม่ลึกมาก
อืม โอ้กระโดดแล้ว อือหือ
ประตูเรานะครับ
หิวน้ำอะครับ อ่ามาริโอมาริโอครับ อ่ะมาริโอมาดูหนัง อืม
สวัสดีครับ
นี่ครับพอดีน้องก็อยากทำก็เลยให้น้องทำ
เออ
นะ
สวัสดีครับ
คลิปที่แล้วที่หนูไม่ได้ไปเพราะผมก็อยู่บ้านตาที่อยู่กับปู่นะครับ
สวัสดีครับ
เลยไม่ได้ไป
ผมไม่ได้ไม่ได้ไปเพราะอยู่บ้านปู่
เอาเอาโอบก็อยู่บ้านปู่
แต่ผมก็ได้ดูคลิปตัวเองด้วยนะครับ ได้ดูว่า
อืม
มาริโอไม่โอไม่อยู่แล้วก็ใช่กับโซดีเทลใช่ไหมครับ
อยู่ปะ ปะเตียอมบอกว่า อม ปะเตีย ปะเตียที่อยู่บ้านปู่ใช่ไหม
ครับ
อมบอดเดียวอ่ะดีเลยมีคนเยี่ยนดูตะตุน
อ๋อดีเลยไม่มีคนแย่งดูตะตุน
สวัสดีคือดูสักอีกนะครับ
ไปดูสระว่ายน้ำทางนี้ดินี่มีโซฟาห้องนี้
ครับ
มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะคะ
ก็จริงๆแม่ก็ทำเพลงจริง
เมื่อไหร่จะถ่ายเสร็จเนี่ยครับ
เนี่ยถ่ายไปก่อน
ดูทีวีตอน
มา
ดูรู้ไหมครับ หันไปด้วย
สบายไหมลูก
บ๊ายบาย
เล่นน้ำยัง
ได้แล้
อืม
ว
โอ้โหมานั่งนี่ดิ
โอ้โห
บายบายก่อน พี่โอครับ พี่โอ พี่โอม bye bye ก่อนครับ
บ๊ายบายวันนี้เรามาเจอกันใหม่
เดี๋ยวจะลงไปเล่นน้ำ
สวัสดีครับ
โอเค
มาริโอรีวิวนะครับ
ครับ
สาว
เออ
ตอนนี้เราจะไปกินร้านอาหารกันนะ
สาวอยู่นู่น
ครับ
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 เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้ครับ พอดีที่เราตอนตอนที่อมถ่ายก็ถ่ายชุดนี้ใช่ไหมเราได้น้ำเสร็จแล้ว
ใช่ เออ
แล้วแม่เขาอะครับเขาก็ให้ผมใส่ชุดนี้ชุดเดิม เดี๋ยวก็ไปค่อยไปเปลี่ยนนะครับ
เออ
อย่างอย่างเราเพิ่งมาถึงนะครับ เดี๋ยวจริงๆเราถึงตั้งนานแล้วครับ
อ่ะ อธิบายเลยลูก เออ โอ้สวยไหมครับเนี่ย วิวสวย
เดี๋ยวเมื่อกี้หนูกดครับก็หนูกดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูกลับมาจะกด ได้ไหมแม่
ได้ได้ครับ โอเค
หนูจะกดสองอย่าง
ครับ
ทำไมตรงอ่ะ คืออาหารที่ต้องมันหวานดิ ครับยกยกยก
ใช่
ทำไมตรงอ่ะ ทำไมตรงอ่ะแม่ดูหนู
ทำอะไรครับโอม นั่นแน่หนูได้อะไรมาไหนดูดูสิ ได้ป๊อกกี้มาโห วิวสวยอ่ะ
ครับ
จะไปไหนกันครับเนี่ย บอกสิ
ไปกินข้าวครับ
ไปกินข้าวครับ โอเคเราจะเดินไปกินข้าวกัน
นี่แหละสนามเด็กเล่น
ที่ข้างหน้า
นี่แหละสนามเด็กเล่นโอม
สนามเด็กเล่นโอม
เอาไปเล่นน่ะ เนี่ยแหละ
นี่ค่ะ
เล่น
ตรงนี้ก็มีสนามเด็กเล่นด้วย ลงมาเลยครับสไลด์มาเลยขึ้น โอ้ ขี่ม้าคึกคักคึกคักคึกคักอืม ไปแล้วเดี๋ยว ขี่ตัวนี้ต่อ อ่า นับควบกลับกลับ อ่าปลาโลมาต่อครับ จะไปไหนต่อดีครับเนี่ย โอ้ไปปีนต่อแล้ว อึบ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  อึบอึบอึบ อืม เออโอ้เยี่ยม สไลเดอร์ อืม สนุกไหมครับ
เมื่อกี้ขอโทษทีนะครับเมื่อกี้ผมบังกล้อง กล้องมันก็เลยขยับนะฮะ นี่ฮะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
นี่ โอ้ โทรเบอร์นี้นะครับโทรเบอร์นี้ เบอร์นี้เลย นี่แอนแล้วก็ เห็นรอยเขานะครับ โอมโอมโอมสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายดิบ๊ายบายเพื่อนๆดิบ๊ายบาย แล้วผมก็ขอบ๊ายบายด้วยนะครับบ๊ายบาย